นี่มื้อนี้สาวลินมาก่นอีปูอยู่ท่งนาครับพี่น้อง มาเบิ่งได้ว่าสาวลินสิได้บ่ เบิ่งแต่ฮอยทางข้างพี่น้อง มีแต่ฮอยก่นอีปูด้วยเด้นี่ทางข้างสาวลินนะ โอ้ย ได้บ่ ซูมเบิ่ง ซูมเบิ่ง เอา ไผล่ะ เว้นโตไปเลย <coughs> ไปแล้ว กลับมาแล้วครับ ใส่อีปูได้เอาเบิ่งนี่ เออ โอ้โห ได้หลายตัวน่ะ เบิ่งมือแล้ว สิเป็นลมแล้วบ่ <laughs> อีปูหายากหลาย ถือก็ก่นจนเบิดนาแล้ว ได้เหลือเล็มๆ เอา <laughs>